เห็นหรือยังครับ นี่คือคำตอบเลยบอกปรับคณะรัฐมนตรีเพื่อประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย มีเหรอครับประชาชนชาวไทยตรงไหนครับไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยที่จะไปรักษาผลประโยชน์รักษาดินแดนไปเจรจาไม่เห็นมันทำหอกอะไรเลยครับเนี่ยก็ไม่มีไหนล่ะครับไหนล่ะครับเอามหาไทยมา เพื่อพ่อแม่พี่น้องตรงไหนวะ เออ เอาประเทศกำลังวิกฤต ไม่แต่งตั้งรัฐมนตรีกลาโหมมึงบ้าเปล่าวะ ออกรบไม่มีแม่ทัพ เฮ้ย ลุยๆไปเหรอ มันไม่ใช่อะครับไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมอ้างว่าแหมคอยบิ๊กแก้วมันมีดีลเฮ้ยประเทศสำคัญกว่านะดีลพ่อดีลแม่มึงเหรอมึงก็คอยดีลหาอะไรอยู่เนี่ย ประเทศไม่มีหัวแล้วจะยังไงให้เขมรเขาขู่เอาขู่เอาทุกวันนะ เอาแล้วมันจะยังไงอ่ะ ก็ถ้าไม่มีอะไรทหารไม่รู้จะหาใครก็ไปขอผบ.ทบ.ออกมาเป็นมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเลยเอาไหมล่ะ มันไม่ใช่มันไม่ตั้งไม่ได้แล้วอ่ะ และ เศรษฐกิจที่ว่าย่ำแย่ วันนี้เงิน ที่เอามากระตุ้นเศรษฐกิจอะ ตรงไหนอะขุดคลองขุดบ่ออะไรบอกว่าไม่แจกแล้วอะเงียบหายไปเลยเห็นไหมครับเพราะคนเนี่ยเขาไม่สบายใจในเรื่องเราจะเสียดินแดนแล้วเขาก็ไม่สบายใจว่า ฮุนเซนบอกว่ายิงอาวุธปล่อยมาถึงเมืองไทยนะไอ้มาถึงกรุงเทพนะ คนกรุงเทพเขาก็บอกเฮ้ยแต่แกก็บอกว่าแต่แกจะไม่ปล่อยนะเอาแล้วถ้าเผื่อโคตรพ่อโคตรแมงปล่อยมาหลานมาถึงอ่ะเอาเอาไงอ่ะเออ เขาก็เริ่มไปหาเลยไปหา อุเทนถวายดีไหมเอาหลุมหลบภัยมาหลบไว้หน้าบ้านหรือหลังบ้านหรือในอะไรก็แล้วแต่ในบ้านเห็นไหมครับรัฐบาลก็ไม่ได้ออกมาโต้ตอบอะไรเลยว่า ถึงไม่ถึงอะไรยังไงอาวุธอะไรเรามีป้องกันยังไงยิงมาเราจะสกัดยังไงก็ไม่มีเพราะรัฐบาลไม่ขยับคนอื่นก็ไม่ไปแล้ววันนี้คนก็ตื่นเต้นก็ถามกันใหญ่เลยช่องสิบสามก็เลยถามพลโทปราดอน เคยเป็นเลขาสมชแล้วเคยเป็นทหารเก่าเนี่ยให้มาอธิบายให้ฟังเลยจะได้สบายใจขึ้นนะครับจะได้สบายใจขึ้น รัฐมนตรีพาณิชย์ ก็เอา คนดังคนโนเนมป่ะ เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเออไม่ไม่เอาชื่อออกมาแล้วปังเลยอ่ะ ก็เอาอย่างนี้มาเขาคนอยู่ในแวดวงเท่านั้นวงคำเหลาเข้ามาเพียบเลยนามสกุลเดียวกับสุริยะวงคำเหลาแล้วก็นามสกุลเดียวกับผู้นำจิตวิญญาณผู้นำจิตวิญญาณ ของพรรคประชาชนนะ อ้าวมาเป็นเอ๊ะมันยังไงกันนะ แล้ววันนี้ พรรคประชาชน ก็มาอัด บอกว่าเอ้ย มันไม่เกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมไม่ควรจะมีไม่ควรจะเอามาไม่ควรจะโดนเฮ้ยไอ้จริยธรรมเนี่ยมันจะอ้างอังกฤษเขาไม่ได้ไปนักเรียนอังกฤษแบบคุณนี่เขาไม่มีตังค์ไปเรียนอังกฤษแบบคุณนี่เขาเกิดมาไม่เหมือนคุณนี่